วัสดีค่ะยาย วันนี้ยายทำอะไร
ยายสิก่อหวิง เฮ็ดอันสานหวิงแบบบ้านเฮาแหมวิถีคนอีสาน ผูกนี่ก็ผูกให้มันเลื่อนได้เด้บ่แม่นผูกตาย ผูกให้มันเลื่อนได้ บัดนี้ยายติ๋วก็สิเอา ไม้
อ้าว บัดนี้ทักได้แล้วพี่น้องจ้า
บัดนี้ยายติ๋วก็มาก่อสวิงนี่ล่ะพี่น้อง
อยู่เยอรมันใส่สวิงอยู่ติแม่
ก็บ่ใส่ล่ะลูกแม่ก็เฮ็ด
เอาไปเก็บแอปเปิลเป็นตาดีอยู่เดะเนาะ
เอาดีเบิดทุกแนว แม่ก็เฮ็ดเพราะ มันบ่ลืมฮองลืมฮีตซื่อๆนี่ล่ะ อันนี้ยายติ๋วก็มาก่อหวิงนี่ เสียกนี่พี่น้อง เอาลอดปานมันลอดปานแล้วก็เอามาโค้งโค้ง ทางพี่ก็ดึง ดึงแล้วก็ ส่วนเขาตัวนี้ก็ดึงตัวนี้ก็เอาออกมาหลักนี่ยายติ๋วบ่เอาหลาย แล้วแต่ผู้มักยายติ๋วเอา9หลักหรือ13หลักก็ได้พี่น้อง แล้วก็สิ โค้ง มานี่ก็ดึงขึ้นมาปานดึงเสียกนี่ขึ้นมาปานคือเก่า เสียกนี่ก็ลอดปานเขามาโค้งพี่
เฮ็ดช้าช้าแหน่แม่ให้ เอ้ยยังบ่อันนั้น
นี่
ยังบ่เห็น
นี่เอานี่เอาช้าๆเนาะ
เอาเอาเที่ยใหม่
นี่ก็เสียกนี่เฮาดึงแล้วบัดนี้โค้งมานี่ปานมันอยู่นี่เสียกนี่ ลอดเสียกเด้พี่น้องเพราะว่าเสียกตัวนี้นี่มันสิเป็นอันเสียกผูก ยายติ๋วก็สิดึงออกมา
โอ้ยากอยู่
นี่เฮ็ดช้าๆก็บ่ยากดอกนี่
ยากอยู่
แล้วแล้วเด้ว่าหันตานี่แล้วแล้วบัดนี้เอาตาใหม่โค้งมานี่ก็ เอานี่ เคลียร์ตัวนี้ออกมาก็ดึงใส่ปานที่เก่าเฮานับเป็นหลัก เห็นบ่ได้จักหลักแล้วเดี๋ยวแม่นับเบิ่งกัน1 2 3 4 5 6เอาอีกหลักหนึ่งเอา13หลักเอา9ก็ได้พี่น้อง เอา9ก็ได้เอา13ก็ได้เอา15ก็ได้แล้วแต่ความมัก ของผู้ใด นี่อันนี้คือยายติ๋วนี่เอา9หลัก9นี่แล้ว ยายติ๋วเว้าผิดพี่น้อง ยายติ๋วนี่เฮ็ด13หลัก นี่แล้วเลยได้13หลักแล้วบัดนี้เราสิเอาออกมา เอาออกแล้วก็สิปล่อยหมดแล้วสิผูก มันต้องใจเย็นเด้ผู้ใดเฮ็ดได้นี่คือใจเย็นที่สุด ดึงมันเข้า เห็นบ่พี่น้องดึงเข้า
ผูกแล้วติมันกี่แม่แล้วมันก็ดึงเข้า
จ้าผูก
ให้มันแน่นๆติยาย
ก็บ่ทันได้แน่นคักเพราะว่ายามนั้นเรามาดึงอีกรอบหนึ่งก็นี่ก็ได้นี่
อืม อืม
เห็นบ่
นี่ก็สานต่อติ
บัดนี้สานต่อก็สิเอาแข นี่เห็นบ่ นี่ล่ะ บางคนนี่ก็เอาหลายกว่านี้บางคนก็เอาน้อยเอา9ก็ได้เอา13ก็ได้15ก็ได้แล้วแต่ผู้เพิ่นถนัด
อืม อืม
บัดนี้
ฟันหลายก็ใหญ่
บ่
ติหรือว่าจั่งใด
เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันกับห่วงหลายเราเอาแขเราปล่อยออกตลอด เอาบัดนี้ยายติ๋วสิ
เอาไหม
เฮ็ด ให้เบิ่ง
ไม้นี่หาบ่ยากเด้อพี่น้องเอาไม้ตะเกียบจ้ะ <laughs>
ไม้ตะเกียบลูก <laughs>